อืมแข่งจักเดินแบบกลัวยังนะ ได้สองหรือเปล่า สวย เดี๋ยวต้องไปช่วยสหายกันละโดนนักอันนี้ พระเอกมาแล้ว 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 เอาเก็บซีเบาๆครับ มีกะหรือเปล่า โอ้โห มีกะครับ ที่สองนะครับ มา คอมโบคอมจอยกับซาตา เบิดเลยอะ สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นโมเลนนะครับ จังเกิลครับ รวดเป็นคีย์สิบหกนะครับ เริ่มบัฟที่มันไปจบเล่นเคลลี่นะ โมเลนบัฟมาใหม่ครับ ต้องจัด ต้องจัด ต้องลอง ตายนะ เอลซูบ่เห็นหยังเลยครับ สังเกตเบิ่งนะ เลี่ยงสแต็กนะ น่าจะตายนะผมว่ามันเบิดแล้ว เรียบร้อยครับ แก้แค้น ถึกแต่ว่า โอ้โห แท่งยืนหลังเลยวะ โอ้โห มาที่ได้ เหลือทำนี่โมเล่น เอ้ย คิวเล่นเขากับบ่น่าตายนะ ออกอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันบ่มีดาเมจ ขึ้นหกร้อยหกสิบก่อนนะครับ อืม แข่งจักเดินแบบกลัวยังนะ ได้สองหรือเปล่า สวย เก็บสแต็กครับ จั่งใดก็บ่ตายครับ คิวเลนสุดเดียว เอาบ่ล่ะ บ่กล้าบวกนำเราเลยครับ เห็นบ่ อืม น่าจะฟาร์มไปเล่นล่างนะบัดนี้ บนสามตัวไล่คิวเลอร์ตัวเดียว พระเอกมาแล้ว ต่อยครั้ง อืม ซุ่มโดนอาจจะแตกนะเมื่อกี้ ตาย อืม เอาเขาไปสู้ เรียบร้อยครับ คิวเล่น เขาบ่ตายนะมือเลยเมื่อกี้นี้ อืม ถอยก่อนแล้วกัน เกินไปเล่นหน้าบ้านเขาเลย โอ้ พอเล่นออกครับตอนนี้ สี่ห้านะ พอเล่นขางเฮา <laughs> โอ้โห โอ้มีอาร์มนะครับ ทีมที่สาม ก็มีแค่ขัดโซโล่เขาตายนะครับ อืม เคลียร์กลางก่อนนะครับ ปล่อยปิดลางนะ น่าจะได้เบิดนะ น่าจะได้เบิดนะครับ อืม ลาบิวไปใส่อะ อืม เอาคล้องเลยเลยกัน โอ้ ทีมเราออกครับ ยากอยู่นะตานี้ เห็นอยู่ตายมันตายเกิดนะครับ ว่าเล่นบ่อยู่ เหลือไผน้อ มาที่ละอยากกดก็ได้นะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอา มาที่ละลาวิวมาที่ละ มาแม่ลาวิว มาแม่สิตายแล้วนี่ อยู่ในพุ่มนี่มาเอา มา ตายบ่ครับทุกคนต้องลองคอมโบนี่มั้ง โอ้โห ติดคือ
Your team has destroyed a tower.
ลาวิวก็โหดอยู่นะผมว่าแพทนี้
Has destroyed a tower.
แกต้องไปช่วยสหายกันละโดนนักอันนี้ พระเอกมาแล้ว
Double kill.
พระเอกมาแล้ว
Triple kill.
พระเอกมาแล้ว เอาเก็บซีเบาๆครับ มีกะหรือเปล่า โอ้โหมีกะครับ
An ally has been defeated. Mega kill.
นี่ พอเล่นบอกกลับมาเลยออกเลยนะ เราจะทรมานมันนะครับ
Your team
นี่คือการสามทางครับ เอ้ยสีหาบรีบจบครับ ใจได้ เออ เลดเกมมันตั้งขาเป็นที่สองนะครับ มา
An enemy has been defeated.
คอมโบคอมจอยคอมซาตา
Double kill.
เบิดเลยอะ
Double kill. Triple
เบิดเลยอะเบิดเลย โอ้โหเบิดทีมเลยอะเกิดนะเมื่อกี้นี่
Ally has been defeated.
หิวข้าว จบนี้พอก่อนนะครับ โอเค ดูพี่มีการ มีการพิมพ์ใส่เขาอีก ประมาณนี้นะครับโมเลน ข้างในผมบอกเลยโกงแห้งนะ มันแบบ มีจอกกอฝ่าอยู่กับตัวเองนะครับ มันเดินเร็วกว่าเก่านะ จักบับยังมาผมก็บ่ได้อ่านเหมือนกัน แต่มันเล่นคักกว่าเก่าครับ ดาเมจสี่สิบห้าครับ โอ้โห เจ็บไปสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ โดนเป็นตัวแทงไหม ทั้งเจ็บทั้งแรงครับ บอกเลยโมเลนแพท ไม่กล้าครับ เหรียญทองแคลรี่นะครับ แอดมาเล่นน้ำกันได้นะครับ ซื้อกันนี่ครับ สิบสี่เค ตัวปลอมครับ จัดไปสิบแปดคิวครับ พอเล่นออกอ่ะ เดี๋ยวขอรีพอร์ตก่อน ลบไปหก โมเล่นแบทนี่เล่นกับตีมี่สิเก่งแฮงนะ โอกาสชนะแทบ แทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เล่นกับจีมี่ เอาของกับแบบนี้นะครับ เนี่ยดาเมจไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้จะลงแต่ตัวที่มันบัฟนะครับ